รักแม่นะครับ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับก็อยากบอกคุณแม่ครับว่าขอบคุณคุณแม่มากครับ ที่ทำอาหารอร่อยอร่อยให้กินครับขอบคุณครับ
สุขสันต์วันแม่นะครับ รักแม่ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็รักแม่อ้อยด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้แม่ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีจิตใจเบิกบานอายุยืนนานนะครับ รักแม่ครับ
แม่ของอ้อเองเนี่ยก็ขอให้คุณแม่นะคะค้าขายด้วยความที่แบบว่าขายดิบขายดีนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดไปค่ะ
ก็อยากจะบอกแม่ว่าถึงแม้ตัวอยู่ห่างไกลแต่ใจนี่ส่งไปทุกวันเลยนะคะ
สวัสดีวันแม่ทุกคนนะคะ ส่วนตัวแล้วเป็นทั้งลูกและเป็นทั้งคุณแม่นะคะ ขอให้ลูกๆ ทุกคนเป็นเด็กดีของคุณแม่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ในวันแม่นี้ก็อยากจะขอให้คุณแม่ทุกท่านนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ให้มีความสดชื่นแจ่มใสนะครับ เรียกว่านะครับทุกวันนะครับเดินได้ไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถอธิษฐานเผื่อนะครับลูกๆทุกคนได้นะครับให้สำเร็จนะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ รักคุณแม่ครับ รักแม่นกแม่ยุ้ยนะครับ
มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นคุณแม่ที่ทำอาหารให้กับลูกๆ อร่อยๆตลอดไปเลยค่ะ
คุณแม่รักเราตั้งแต่เราเกิดมาครับ ดังนั้นเราต้องตอบแทนคุณแม่โดยการรักแม่ทุกวันนะครับ รักแม่ครับ ขอบคุณครับ
สุขสันต์วันแม่นะคะ ขอให้คุณแม่ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ
ค่ะก็อยากจะบอกคุณแม่ว่ารักคุณแม่มากเลยค่ะ
ตัวผิงเองเนี่ยได้เป็นแม่ผิงก็จะรักลูกของผิงให้ดีที่สุดเหมือนอย่างกันกับที่คุณยายคุณแม่เลี้ยงผิงมาค่ะ
แม่ปีนี้นะคะก็อยากจะขอบคุณแม่มากๆนะคะสำหรับในทุกการดูแลการใส่ใจในรายละเอียด และการจัดเตรียมของแม่นะคะ ที่ดูแลเรามาตั้งแต่เกิดจนถึงโตจนถึงทำงาน แล้วก็มีครอบครัวนะคะ แม่ก็ยังตามที่จะเป็นห่วงเรานะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยรับสิ่งนี้มาและเราจะไปดูแลลูกของเราให้ดีมากขึ้นต่อไปนะคะ แล้วก็ขอสุดท้ายขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะทั้งกายใจและจิตวิญญาณค่ะ
อยากฝากถึงลูกๆทุกๆคนนะคะ อยากให้ลูกๆทุกคนนะคะ นึกถึงแม่คิดถึงแม่นะคะ แล้วก็คุณแม่เองก็มีความเป็นห่วงลูกๆถึงจะโตแล้วนะคะ แต่เราก็ยังรักและเป็นห่วงลูกๆเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพระพรปีนี้ให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ รักแม่ค่ะ
วันแม่ปีนี้นะคะ ก็ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่ดูแลบีมาตลอดเนาะแล้วก็ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ รักแม่มากๆเลยค่ะ
อยากบอกแม่ว่ารักแม่นะคะ ถ้าไม่มีคุณแม่ลูกคงไม่มีวันนี้ค่ะ
วันแม่ปีนี้ก็อยากให้แม่มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็อยู่กับลูกๆไปนานๆ รักแม่ค่ะ
รักแม่มากนะครับ ปีนี้ก็อยากจะบอกรักแม่ แล้วก็อยากจะมีของขวัญนะครับ เล็กๆน้อยๆให้คุณแม่นะครับ
วันแม่ปีนี้นะคะ ก็จะบอกรักแม่มากๆเลย ดูแลสุขภาพด้วยเป็นห่วงมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับวันแม่วันนี้นะครับก็อยากบอกแม่ว่าขอบคุณคุณแม่นะครับ คุณแม่ผมนะครับที่ดูแลวางพื้นฐานอดทนเหน็ดเหนื่อยนะครับ แล้วก็ ยอมที่จะไม่ได้มีความสุขส่วนตัวมากมายเลย ที่จะให้ดูแลลูกนะครับของพวกเราทั้งสามคน แต่สิ่งที่อยากให้คุณแม่ดีใจก็คือว่าวันนี้พวกลูกๆมาถึงวันนี้แล้วนะครับ เพราะว่าคุณแม่ได้ทุ่มเทลงทุนทั้งชีวิตร่างกายแรงกายแรงใจ จนถึงวันนี้คุ้มแน่นอนนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจคุณแม่ท่านอื่นด้วยนะครับ